รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับ Cetaphil วันนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยเป็นเกียรติมากๆครับ
ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกของคุณชายเลยไหมคะแบบมาคนเดียวอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่ามาคนเดียว
จริงๆก็มีงานจากอันนี้แหละ
ใช่แต่ว่าถ้าได้ขึ้นเวทีคนเดียวเนี่ยใช่ครับผมเป็นงานแรกเลย
ความรู้สึกไหมคะตื่นเต้นไหมห้างแตกนะ
ตื่นเต้นมากครับผม
แฟนๆมาเยอะมากเลย
ใช่แฟนๆมาเยอะมากขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
เป็นยังไงบ้างแม้ว่าละครตอนของเราจะจบไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ากระแสก็ยังคง เดินหน้าต่อมา
ดีใจมากๆครับดีใจมากๆเลยที่คนยังแบบยังชอบละครของเราอยู่จริงๆตอนนี้ก็มาถึงตอนดุจอัปสรแล้วก็อยากให้ติดตามจนครบทุก5เรื่องนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่เบื่ออยากดูซ้ำอีกก็ดูย้อนหลังได้ทาง3 plus แล้วก็ Netflix นะครับ
ตอนนี้คิวงานไปถึงไหนแล้วคะ
คิวงานเหรอครับผมจริงๆก็ ให้พูดไงดี <laughs> เขินเลยประมาณอย่าง
ก็มีเรื่อย
นี้มีเรื่อยๆใช่ครับผมก็สามารถติดตามชมได้เรื่อยๆครับ
แล้วงานอีเวนต์ล่ะคะมีเยอะขนาดไหนตอนนี้ที่ติดต่อไป
ขออุบไว้ก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
แต่เขาบอกว่าตอนนี้ค่าตัวไมกี้คือสูงมากแล้วนะแบบเท่ากับตัวท็อปเลยอะแพงกว่าตัวท็อปอีก
ไม่อันนี้ ผมไม่รู้เลยจริงๆถ้าเรื่องนี้ผมไม่รู้จริง
ๆแต่ว่าก็แล้วรายได้มันเข้าตรงไหนอะ
ๆฮะ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการหรือว่าดูรายรับเรารู้ไหม
คือจริงๆไอ้ part นี้มันเป็น part ที่มันไม่ได้อยู่ในการทำงานผมเพราะว่าจริงๆแล้วอะผมแบบเป็นอาชีพนักแสดง ส่วนใหญ่ก็จะเน้นการแสดงมากกว่า
ค่ะแต่มันก็เกินฝันเราเนาะจาก
เกินครับผมเกินคาดมากๆเลย
ค่ะ
คือมันก็แบบ เอาจริงๆผมต้องขอบคุณทุกคนที่ support ผมมากๆเลยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทุกวันนี้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ จากไมกี้เด็กธรรมดาตอนนี้ไปไหนใครก็ทักแล้ว
ก็ถ้าเปลี่ยนก็คงเปลี่ยนตรงนี้แหละครับผมที่มีคนรู้จักเยอะขึ้นแล้วก็เรารู้สึกได้ถึงทุกๆกำลังใจที่เขาส่งมาให้เราจริงๆเวลาแบบผมกลับบ้านมาจากการทำงานที่เหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยพอมาเปิดแบบไล่อ่านในแบบแอปต่างๆเงี้ยก็ฮีลใจเราได้แบบเยอะมากๆจริงๆ
มันทำให้การใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปไหมคะอาจจะแบบการวางตัวการพูดการจา
ถ้าการใช้ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนมากครับผมก็ยังเป็นไมกี้คนเดิมนี่แหละครับผมก็ถ้าเกิดเจอผมที่ไหนก็ทักได้ครับไม่กัดนะ
เห็นคนไปแชร์ไหมแบบรูปเด็กๆเราแบบมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันในตอนโต
เต็มเลย
ตอนนี้คือไม่รู้ว่าไมกี้อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้งง
เอาจริงๆนะรูปเด็กๆที่แบบเจออ่ะบางรูปผมยังไม่รู้เลยว่ามีอยู่ในแบบในระบบ digital footprint sheet นี้แต่ก็
อ่า
ครับผม
แต่เราก็ไม่เขินใช่ไหมที่คนจะไปขุดรูปเก่าๆเรามาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่เลยครับไม่เขินเลยครับผม
เขาบอกไมกี้เป็นเจ้าพ่อแคปชั่นเด็ด
เจ้าพ่อแคปชั่นเด็ด
2024ยังไม่มีสักคำเลยเนี่ยคนไปดูใน
คำคม
Facebook เป็นแบบแคปชั่นเก่าหมดเลยไง
โอ้โห
เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าบางทีอดีตมันก็
เป็นไงคะดี
<laughs> มันก็ทำได้ที่ได้ดีแล้ว
ลืมไปให้ลืมไป
ไม่ต้องลืมหรอก <laughs> ผมว่าลืมไม่น่าได้
แต่หลายคนก็ยกให้เป็นแบบว่า มุกเสี่ยวเกี่ยวใจสาวๆอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
รู้สึก <laughs> ผมรู้สึกยังไงดีอะเป็นเจ้าพ่อฮุกเสี่ยว
เสี่ยว
<laughs> ขอบคุณ
หรือเราจะเอาดีด้านนี้ไปเลยไหม
ว่าไม่หรือว่ามันเป็นตาม feel เราก็เป็นคนชอบแบบ
ตาม feel ครับตาม feel
พูดตลกอะไรเงี้ยอ่า
แล้วแต่วันครับแคปชั่นจะมาในแบบช่วงวินาทีพริบตาผมเชื่อว่าทุกคนเวลาแบบลงรูปจะมีปัญหาเหมือนผมก็คือคิดแคปชั่นไม่ออก
อ่า
แต่มันดูขัด กับเราเหมือนกันนะแคปชั่นกับ
ความเป็นแบบ
เอาจริงๆทุกอย่างขัดกับผมหมดเลยครับ
เออ
ถ้าให้พูดตรงๆ
ถ้าให้นึกแคปชั่นงานวันนี้แคปชั่นวันนี้สำหรับไมกี้
แคปชั่นวันนี้CetaphilxMIKE ครับ
อะไรนะ
CetaphilxMIKE ครับ
อ๋อ
แฮชแท็กงานไงงานเขาไง
ถ้า แบบถ้าเกี่ยวกับฟ้าฝนดินลมอากาศอะสักอย่างที่
เกี่ยวกับฟ้าฝนดินลมอากาศ
ได้แบบความรู้สึกหนึ่ง แคปชั่นวันนี้
ยากมาก
นกที่ตื่นเช้า คือนก ที่นอนเช้า
ฮะ
แต่ถ้านอนที่ตื่นเช้า คือหนอนที่ถูกนกกินครับขอบคุณครับ
เย้ มันเกิดมาจากไม่ได้นอนเหรอเรื่องไง
มันเกิดมาจากใช่ครับผมเป็นแรงบันดาลใจ
อ๋อ
แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน
ค่ะคิดไหมคะว่าตัวเองวันนึงนอกจากเป็นนักแสดงเนาะไมกี้บอกว่าไม่แบบไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเป็นดาราวันหนึ่งมาเป็นแบบงานอีเวนต์แล้วคนมาเต็มตามมาเต็มไปหมดเลยเลย
ใช่เหมือนที่พูดเลยผมเกินคาดมากๆขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาขอบคุณที่ support ผมนะครับผมแล้วผมก็จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับในฐานะนักแสดงแล้วก็อยากจะพัฒนาฝีมือทางการแสดงเพราะ
ค่ะ ยืนยันว่าค่าตัวไม่แพงจ้างได้ใช่ไหมคะ
ชอบทำงานครับ
อ่าล่าสุดมีโปรเจกต์อีก25 สิงหาที่จะเป็นเหมือนเรา fan con อะไร
25 สิงหาพี่รู้ได้ไงอ่ะเขายังไม่เห็นประกาศเลย
มีมาเขาพูดแล้ว
เขาพูดแล้ว
อันนี้พี่รู้กันหมดแล้วเหรอครับ
เขารู้แล้ว
โอ้ยสมกับเป็นสื่อข่าวอันดับต้นของประเทศไทยจริงๆเลย
อ๋อเราก็พูดไปเรื่อยอ่ะแล้วพอที่เขาบอกได้อะไรอย่างเงี้ยบ้าง
พอที่บอกได้แหละครับผมก็มีเซอร์ไพรส์เปี่ยมมากๆแน่นอนครับผมแล้วก็ ไม่ผิดหวัง ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังใครที่พลาด Sport Day ไปก็กดบัตรให้ทันนะครับเพราะ ผมได้ยินมาว่าอีเวนต์นี้ครั้งนี้แบบของวันที่ 25 สิงหาคมของช่อง 3 น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วของดวงใจเทวพรหม ใช่ครับ
ก่อนที่จะแยกย้ายเนาะห้าหนุ่ม
ก่อนที่จะส่งต่อส่งตัวละครคืนสู่นวนิยาย
ค่ะ
คู่เราคือคิดเซอร์ไพรส์ไปแล้วแน่นอนใช่ไหม
คิดเซอร์ไพรส์มาพร้อมไม่ใช่แค่เฉพาะคู่ด้วย ทั้ง 10 คนเลยครับผมทั้ง 10 นักแสดงทุกท่านคือคิดโชว์แบบเต็มที่มาก
แล้วเราก็จะได้เห็นซิกแพคจากไมกี้
ๆแล้วไม่รู้สิครับ
มีไหมคะซิกแพค
ฮะ
มีไหมเอ้ยจะขอชวน
มีอยู่จ้า
ผมต้องขอเวลาไปปั๊มก่อนมั้งครับ
อะไมกี้อย่างพี่ตู่เขาขิงเราเรื่องหัวใจ ใช่ปะ
หัวใจอันไหน
จะมีโอกาสไปไลฟ์กับพี่ตู่ไหม
อ๋อที่ไปไลฟ์เหรอครับผมพี่ตู่ขิงผมเรื่อง
ตู่บอกได้10 ล้านดวงเมื่อกี้เหรอ
อ๋อ
อ่าใช่ถึงงานอยู่
พี่ตู่ ผมไม่ได้พูดว่ายังไงดีอะ
จะมีโอกาสไปไลฟ์สดกับพี่ตู่บ้างไหม
มีแน่ๆมีผมไลฟ์แบบว่าน้ำหอมดวงใจเทวพรหมไปแล้วไง
จะมีไหมเอ่ยไปตาม
ไปกดบ้าง
ไลค์กดแชร์
ก็ถ้าเกิดว่า เรื่องนี้ถึงคุณตู่ปิยวดีก็น่าจะมีโอกาสนะครับ
อ๋อค่ะอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าไมกี้เป็นแบบมี skill ในการพูดไปเรื่อย สัมภาษณ์แล้วก็ไปเรื่อยเลย ว่าไงบ้าง
มันเป็นสิ่งที่ผมควรภูมิใจไหมฮะ
ก็น่ารักดีน่ารักดีเออรู้สึกไงแบบคนแบบว่าไมกี้แบบคุยสนุกคุยตลกอะไรเงี้ย
ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่เห็นความไปเรื่อยของผมนะครับผมขอบคุณที่อยู่ต่อเพราะความแปลกของผมนะครับ
ก็ค่ะอ่ะฝากขอบคุณแฟนๆนะคะวันนี้แบบหลายคนมาเชียร์
ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้แล้วก็ผ่านหน้าจอทุกๆคนผมขอส่งกำลังใจคืนให้ทุกคนเลยครับขอให้เป็นวันที่มีความสุขมากๆแล้วก็มีความสุขตลอดไปเลยครับผมยังไงก็ดูย้อนหลังได้นะครับผม
ดูอะไรเนี่ย
ดูละครครับผมดูละคร
อ๋อ นึกว่าดูสัมภาษณ์นี้ย้อนหลัง
ตอนนี้ก็ดูดุจอัปสรก่อนแล้วกันครับ
อ๋อ
เพราะเคมีเขาก็มาแรงเหลือเกิน
อ๋อแต่
เราดูเหมือนจะเป็น
ไม่แต่แว่นคุณชายหลายคนบอกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะแว่น
เราจะหลุดอีกแล้วนะ
อ๋อแว่นฉัตรเกล้าเหรอครับ
ใช่แว่นเออแว่นแต่ละรอบของเธอแบบอธิบายหน่อย
บางวันฉัตรเกล้าก็ลืมไว้เชียงรายครับ
อ๋อ
บางวันฉัตรเกล้าก็ลืมไว้กรุงเทพครับ
ค่ะ
เป็นความสับเพร่าของฉัตรเกล้า
ค่ะบางคนบอกว่าเออบางทีเป็นโนบิตะบางทีเป็นอะไรอย่างเงี้ยไป คำถามเนาะ
ใช่เป็นกิมมิคครับกิมมิคไม่งั้นเดี๋ยวละครไม่สนุกครับ
เออ อ่ะขอบคุณค่ะยืน
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
insert หน่อยลูกเราหล่อ
เอาไว้นิดนึงยังดุจอัปสรนะเขาบอกว่าเราคือ shipper เบอร์หนึ่งในเรื่องนี้ยังไงจริงไหม
ผมคือ shipper เหรอครับ
ใช่
อ้อมจับจับ
เราไปรู้ไปเห็นอะไรมา
จับ
เพิ่งรู้เหรอครับ
เออ ยังไงคะคืออะไรคือ ship คู่นี้มันหลุดยังไงนะ
ไม่ผมเชียร์พี่พีคอยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าเราแบบบ้านเดียวกันไงแล้วผมจริงๆให้พูดนะพี่พีคเป็นนักแสดงคนแรกที่ผมเจอเลยในประเทศไทยตั้งแต่ผมมากรุงเทพอ่ะพี่พีคเป็นคนแรกแล้วผมก็เชียร์พี่พีคแล้วผมก็เป็นโอเชียนพี่พีคมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ผมทีมอาศิล่าครับ
แต่ว่ามีมูลเนาะ
ตอนนี้ยังไงคะ
ตอนนี้ ship คู่
คิดหมายถึงอะไรนะครับ
ship คู่พีคมิ้น
คิดมิ้นหรือยังไง
ใช่
ก็ต้องดูในละครต่อไปครับ
อ่า
แต่เหมือนว่าเราเป็นแบบวงในอินไฟอะไรแบบเนี้ยหลายคนแบบเหมือนเรามีอาการอะไรแบบเนี้ย เราหลุดบ่อยเหมือนกันนะ
วงในแล้วหนึ่ง
หมายถึงผมหรือเขาหลุดครับ
อุ้ย
เรา
เขาก็หลุดเหมือนกันเหรอ
เขาก็หลุด
โอ้โห ผมไม่รู้จะพูดเยอะได้มากแค่ไหนครับผมเพราะว่า
เอาเท่าที่ได้
ล่าสุดผมโทรไปหาพี่พีคพี่พีคก็ไม่รับสายผม
เออใส่ไม่ว่า
เพราะเขาติดสาย
ติดสายใครอะคะติดสายใคร
<laughs> ไม่รู้
ติดสายพี่ฟ้าในเรื่องเหรอ
ไม่ใช่หรอกมั้งเขา คงแบบแพ็กลิงก์ไปหาเปล่า
อ๋อแท็กลิง
ผมเพิ่งเห็นคลิปเขาแพ็กลิงก์
เออ
ฝากข้อความตลกมากเลยถ้าเกิดใครยังไม่ดูดูด้วยนะครับผมสนุกมากตลกดี
อ่ะ
สำหรับเราเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาน่ารักยังไง
ดูดับสอนนะเขาโอ้โหเขาน่ารักมากเคมีพุ่งกระจายมากๆแล้วก็ <laughs> น่าติดตามชม
เคมีในจอหรือว่านอกจอคะ
ก็ต้องดูกันว่าชอบแบบไหนมากกว่า
แล้วถ้าสมมติเขาเป็นแฟนกันจริงๆล่ะ
เขาจะเป็นแฟนกันจริงๆเหรอครับเนี่ย
ไม่รู้ ดูตามข่าว
ผมไม่ได้พูดนะครับผมอันนี้พี่ๆนักข่าวเป็นคนพูดนะครับ
เรากระพริบตาได้ไหม
ผมต้องบอกพี่พีคผ่านสื่อก่อนว่าพี่พีคครับที่ผมชมพี่เขาพี่ไปก็ ถ้าพี่โกรธผมก็ขอโทษนะครับ
กระพริบตาถี่
กระพริบตาถี่นะครับ
แสดงว่ามันมีพิรุธ
ตากระพริบ
ได้ไหม
เลิกลั่กอยู่นะ
ครับผมอะไรนะครับ
ค่อนข้างมีอาการเวลาถามถึงเรื่องนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นวันนี้เป็นงานใหญ่ครับ
ไม่ได้มีอะไร